ครับสวัสดีครับอาจารย์
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมก็แสดงความดีใจด้วยนะครับอาจารย์
ครับผม
ถูกถูกทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะอาจารย์
ครับ <laughs> ครับทั้งบนทั้งล่างครับ
ครับครับผมหกสามแล้วก็หกห้าก็ถูกใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับถูกครับ
อ๋อเขาถูกกันเยอะไหมครับอาจารย์
แต่ แถวนี้เขาก็ถูกมาสามตัวด้วย ถูกเพราะหนึ่งคือแปดมันลางๆก็เลยไม่ให้ไปเลยฮะให้เขาซื้อแถวๆนี้แหละคนละบาทสองบาท
ครับครับอาจารย์โอ้เขาอาจารย์อาจารย์บอกให้เขาซื้อตัวไหนครับอาจารย์
ได้ ซื้อแปดไอ้หกห้าครับ
แปดหกห้า
ครับ
อ๋ออ๋อหมายถึง
แปดหกห้า นั่นแหละบอกหกห้าหกห้ามันได้แล้วก็เลยเอาแปดใส่ก็ได้นะเพราะด้านบนในสามตัวด้านบนมันมีแปดเลยเอาห้าเอาแปดใส่นั่นแหละทีแรกมันแปดมันคล้ายๆเลขสามนะมันขาดก็เลยไม่ไม่เอานะ
ครับ ครับครับอาจารย์ ครับครับผม
นั่นแหละมันเราบอกไปก็เลยให้แถวนี้ก็ซื้อเอาลองดูแปดบ้างอะไรบ้าง
ครับครับผม
นะผมก็บอกแม่บ้านไปซื้อ
อ๋ออ๋อหมายถึงที่อาจารย์ให้ซื้อแปดหกห้าเลขทำพิธีใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ ซื้อหกห้า ใช่ใช่ครับ ใช่ครับนั่นแหละเลขนั้นมั่นใจได้เลขนี้มันมันนานแล้วครับนานตั้งแต่โอ้สี่สิบสามสิบปีมั้งครับเพิ่งมาเห็นสีแดงเนี่ยนะ
อ๋อ ครับครับผม
แต่หลวงปู่เนี่ยมา วันก่อนท่านเขามาเขียนให้ แต่ว่าเราจำไม่ไม่ได้ว่ามันเป็นสีแดงมันเป็นภาษาขอมคล้ายๆนั่นแหละ
ครับ
ก็เลยต้องมานั่งขอท่านใหม่ทำพิธีใหม่ครับ
ครับครับผม
ทำพิธีใหม่ก็เลยได้
อื
นั่นแหละ
มครับครับ
ก็ ก็ถูกทั้งสูตรคำนวณถูก เลขวิ่งเลขนะมันก็ถูกหมด
ครับครับอาจารย์
แต่สูตรเลขวิ่งไม่ค่อยพลาดอะทุกงวดปีที่แล้วไม่พลาดเลย
โอ้ครับครับผม
นั่นนะ
อืมครับรู้สึกว่าเก้าหกสามจะให้มาตั้งแต่ต่องวดเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
แล้วก็เป็นตัวที่อาจารย์เน้นแล้วก็ชอบเป็นพิเศษด้วย
ใช่ครับหกสามเนี่ยต้องมาแน่ๆแล้วหกเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ในวางนี่
ครับครับผมแล้วก็หกห้าแล้วก็ไปตรงกับตัวที่ปู่ท่านมา
ค่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
เขียนให้อย่าง ครับ
นั่นแหละ
อืมท่านท่านเขียนให้แดงจึ่งขึงเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ครับแดงเลยครับ สีแดงเลยครับ
โอ
สีแดง้
ครับครับผม
เป็นสีเมจิสีแดงเลยล่ะครับ
ครับครับที่ที่อาจารย์ว่าแต่ก่อนที่ว่าถูกจนถล่มเจ้านี่ก็คือว่าท่านมาเขียนให้แดงๆอย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
อ่าแปดงวดติดติดกันสมัยก่อน
โอ
สมัยผม้บวชอยู่นู่นอยู่หน้องสราอยู่ปากช่อง
ครับ
ค่ะ
นะดังครับก็จนมาช่วยหลวงพ่อทองดำอินทวังโสที่ถ้ำตะเพียนทองนิมนต์ผมไปช่วยสร้างโบสถ์นั่นนะจนสำเร็จห้าล้านเจ็ดอันนั้นไปถูกอีกแปด้งวดติดติดกัน
โอ ครับแปดงวดถูกห้าล้านเจ็ดใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่ใช่
อื
นั่นนะไปสร้างโบสถ์สร้างอะไรเสร็จทำหลายอย่างครับนะที่ทำตะเพียนทอง
ม ครับผม
นั่นนะ สมัยก่อนดังครับดังจนบริเวณที่วัดเนี่ยสามสิบกว่าไร่ไม่มีที่จอดรถ
โอ
อืมค่ะ
้ครับผม
ต้องหนีครับต้องหนีคนเยอะเลยต้องหนี
ครับครับผม
เข้าป่าเลย
หนีเข้าป่าเลยใช่ไหมครับอาจารย์
เข้าป่าครับเข้าป่าไปกรรมฐานอยู่ในป่าดงดิบ
อ๋อ
สมัยก่อนมันไม่มีโทรศัพท์นะ
ครับ
นั่นต้องหาตัวยากหน่อยเฉพาะถ้ารู้ก็เฉพาะญาติโยมที่อุปถากส่งข้าวส่งน้ำนั่นนะสมัยก่อน
ครับก็คือว่า
จะรู้
เมื่อก่อนไม่มีสื่อโซเชียลอย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่มีครับไม่มีถ้าใครอยากจะได้ก็ให้มานอนมาอยู่ที่บ้านก็จะมีลูกศิษย์ออกมาบอกแค่นั้นนะครับ
ครับครับผม
นะ
ก็คือที่อาจารย์บอกเคยไปแข่งสูตรคำนวณเอาไปแข่งประกวดนี่ไม่เกินจริงเลยเนาะอาจารย์
ออกมาบอก ครับผม
ครับก็คือแม่น
สมัยก่อนประกวด
ครับแม่นแม่นทั้งเลขทำพิธีแล้วก็แม่นทั้งเลขสูตรคำนวณเลยใช่ไหมครับอาจารย์
สมัยก่อนก็จะใช้สูตรคำนวณแข่งกัน
ครับ
ใช้สูตรคำนวณเอาครับ
ครับ
ตั้งแต่เลขเจ็ดตัวโน้นสมัยก่อน
ครับครับผม
เจ็ดหลักนั่นแหละทำมาเรื่อยๆครับจะก็ทำสนุกสนานกันไม่ได้อะไรหรอกครับ
อืม ครับครับอาจารย์
นั่นแหละประกวดได้รับรางวัลแค่นั้นแหละ
ครับผมอืมแล้วขออนุญาตถามนะครับอาจารย์ว่างวดนี้ของอาจารย์ถูกงวดที่เท่าไหร่แล้วครับอาจารย์
นั่นนะ โอ้นับไม่ถ้วนนะมั้งเนี่ยไม่ได้นับไม่ได้เขียนเลย
โอ
จนลืม
้ครับครับ
ถูกจนลืมนะคะ
ถูกจนนับหลงเลยใช่ไหมอาจารย์
ครับ นับหลงไม่ได้นับเลยเนี่ยนะถูกอย่างเดียวนะ
ครับ ครับครับผมโอ
นั่นนะ
้
ถูกอย่างเดียวไม่ได้นับ
ครับ เลข เลขเก้าหกสามนี่คนดูเป็นแสนเลยนะครับอาจารย์
โอ้ครับนั่นแหละ
<laughs> คนเห็นเลขอาจารย์เยอะมากเลยครับ
ดีแล้ว ครับ
ครับเอาเอางี้เนาะอาจารย์เนาะเดี๋ยวอัน FC เขาก็อยากได้เบอร์โทรอาจารย์เดี๋ยวให้อาจารย์บอกเบอร์โทรให้ FC หน่อยครับเผื่อมีคนอยากร่วมบุญกับอาจารย์เผื่อมีคนมีโชคมีลาภอย่างนี้เนาะอาจารย์เนาะ
อ๋อ ครับ ครับได้ครับได้เนาะ
อาจารย์อยากจะไปสร้างอยากจะไปช่วยทำวัดหรือว่าสร้างโบสถ์อยู่ไหนหรือเปล่าครับอาจารย์
ถ้าสร้างรูปเหมือนหลวงปู่สวง และก็กระท่อมหลวงปู่สวงครับ ที่สุรินทร์ครับ
อ๋อสร้างอยู่ที่สุรินทร์ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับนั่นแหละทางสร้างที่สุรินทร์ก็สร้างที่สุรินทร์ก็สร้างไว้หลังหนึ่งแล้วนะครับ สร้างที่นั่นหลายที่ครับสร้างหลายที่ห้าหกที่แล้วที่ทำกระท่อมหลวงปู่สวง แล้วก็รูปเหมือนท่านครับ
ครับ
นั่นแหละเหมือนท่าน
อืม
ครับก็ทำบุญไปเรื่อยครับ
ครับ
ทำบุญศาลาบ้างโบสถ์บ้างหอระฆังบ้างแล้วแต่ครับแล้วแต่เราสะดวก
ครับ
ทำบุญไม่จำกัดครับนั่นนะทำไปหลายอย่าง
ครับครับผมอื
นั่นนะทำไปหลายอย่างวัดไหนก็ไม่มีเขาก็ขอมา
มครับ
ก็เสนอให้ลูกศิษย์ลูกหาช่วยกันนั่นนะครับ
ครับ
ถูกเลขถูกเบอร์บ้างอะไรบ้าง
ครับครับผมอืมครับแล้วอาจารย์ทำไมถึงถึงอยากสร้างรูปเหมือนหลวงปู่สวงล่ะครับอาจารย์
นั่นนะ เพราะหนึ่งคือเราเป็นลูกศิษย์ท่านนะครับ เป็นลูกศิษย์ท่านบวชอยู่กับท่านนะครับ
ครับ
ค่ะ
นั่นนะเคยบวชอยู่กับท่านหลายปีแล้วครับ หลายปีก็ทุกวันนี้ก็ปฏิบัติท่านอยู่ที่วัดที่บ้านเนี่ยนะครับ
อ๋อ
ที่ตำหนักเนี่ยครับ
ครับ ครับผม
ก็มีรูปหลวงปู่มีอะไรนั่นนะแล้วหนึ่งคือเราก็เรียนกับท่านครูปักรักจำนี่แหละครับ เวลาเราจะอธิษฐานอะไรก็นึกถึงท่านท่านก็มาหา เมื่อคืนก็มาครับมาท่านก็มาอีก
ครับ
ครับเมื่อคืนก็มา
อ๋อครับ แล้วแล้วที่มาเขียนให้เลข
นั่นนะมา
65 เนี่ย เป็น เป็นหลวงปู่สวงใช่ไหมครับอาจารย์?
เป็นหลวงปู่ครับ อันนี้ตัวท่านเลย
โอ
ตัวท่านเล้ย งวดก่อนลูกศิษย์เขียนให้
ครับ
อันนี้ตัวท่านเลย แต่ตอนนี้ท่านเขียนไวเขียนไปตวัดไปตอนนี้เราก็เอ๊ะมันเลขแปดหรือเลขสามก็เลยตัดออกซะ
อ๋อ
ตัดออกนะ
ครับ ไม่งั้นจะได้
นั่นนะ
3ตัวตรง
ก็เลยมัน
ๆ เลยใช่ไหมครับอาจารย์
ครับนั่นนะ
อืมครับ
ก็ไปชัดเอาตัวที่ห้าแปดหนึ่งนั่นไปชัดตัวแปดตัวโน่นนั่นนะท่านจะลงลวงไว้นั่นแหละลวงไว้
ครับ ครับ มันมี 581 กับ
นั่นนะ
65 ใช่ไหมครับ ที่อาจารย์ให้มา
นั่นนะใช่ใช่ครับนั่นนะ
อ้อ ครับ ถ้าเอา 8 มาใส่ 56 นี่ 65 นี่ 3 ตัวตรง ๆ เลยนะครับอาจารย์
อ่าสั่งตัวส่งเลย
โอ้
แต่นี้ผมก็บอกเขาไปอยู่บอกว่าลองดูแปดหกห้าดูจากหางหนึ่งนั่นแหละตัวละห้าบาทก็ยังดีบอกเขาไป
ครับ ครับ ครับผม ครับครับอาจารย์
แต่เขาก็ได้กันก็ได้กัน
อืมครับ
ครับ
ครับผมอัน
นะ ก็หลายคนอยู่ลูกศิษย์ลูกหาที่โทรมาก็ได้หลายคนคนละร้อยคนละห้าสิบบาทก็ได้ทุกคนครับนั่นแหละได้ทุกคน
อืมครับ ครับอาจารย์
ก็โทรมาทั้งวันเลย
ครับครับ
ตะกี้ก็ทักทายมาหลายคนนะครับ
ครับครับอาจารย์ งั้นรบ รบกวนอาจารย์บอกเบอร์โทรให้หน่อยได้ไหมครับ บอกเบอร์โทรบอก FC หน่อยครับ
อ๋อได้ครับ อ่าเบอร์โทรก็ศูนย์แปดสอง
ครับ
หนึ่งเก้าเจ็ด
ครับ
ห้าเจ็ดเก้าสี่
ครับ
ครับ อ่านี่นะเบอร์
เผื่อมี FC ทางช่องที่มีโชคมีลาภกับอาจารย์ในงวดเมื่อกี้นี่ก็ใครอยากจะร่วมบุญก็ติดต่ออาจารย์ได้เลยเนาะ
ครับครับนั่นนะ
ครับผม
ก็น่าจะถูกหลายคนนะเนาะ
ครับ ครับผมอาจารย์
ถูกเยอะนะนะต้องต้องสี่ช่องให้ไป
<laughs> ครับ ครับผม
นั่นแหละ
ครับ แต่ว่าก็คือทาง ทางช่องนิวพารวยทางทีมงานนี้ก็คือว่าเป็นงวดแรกที่ไม่ได้ทำที่ได้ทำอาจารย์ ขอแนวอาจารย์อาจารย์ครับ
อ่า ครับผมครับ
ครับผมก็คืองวดแรกก็ก็หมานเลยครับอาจารย์
ค่ะ
ก็มานเลยหามานเลยก็มานไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ถ้าถ้านั่นนะก็ไปเรื่อยๆจะ
ครับครับผม
แล้วแต่นั่นนะหลวงปู่ท่านมาบอกนะ ก็สูตรคำนวณด้วยครับสูตรคำนวณนี่ก็ก็ก็ยังไม่พลาดนะยังยัง
ครับ ครับ
ถ้าไม่ล่างกับบนไม่ล่างกับบนอยู่อย่างนั้นนะ
อ๋อ แต่ว่านับไม่ได้ใช่ไหมครับอาจารย์ว่าประมาณกี่งวดครับอาจารย์
ครับผม ครับนับไม่ได้เลยครับ ไม่ได้เขียนไว้เลย
อ๋อ อ๋อ มัน มันถูกติดๆอย่างนี้เลยใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ ครับ ครับใช่ครับ
อ๋
นั่น
อืม
อ ครับ ครับผม
ปีนี้น่าจะเข้าทั้งปีเลยใช่ไหมคะอาจารย์
เลย ก็เข้าทั้งปีครับ ปีที่แล้วเฉพาะเลขล่างที่ที่ที่รู้รู้ว่าได้ก็คือสิบสามงวดนะ
โอ้สิบสาม
อ๋อ
ที่เฉพาะแม่บ้านผมถูกนะแม่บ้านผมถูกสิบสามงวด
งวด ครับ ครับ
จนว่าไม่กล้าซื้อกลัวมันผิด มันก็ถูกอยู่เรื่อยๆปีที่แล้ว
ครับ อื
สิบสามงวดติดต่อกันเลย
ม ครับผม
เฉพาะเลขล่างแล้วไม่ต้องกลับตรงตรงอย่างเดียว
ครับ
ครับ ก็เป็นอย่างนั้นมันแล้วแต่บางบางช่วงบางช่วง
อืม ครับ ครับผม
บารมีอย่างนั้นบางช่วง
ครับ ครับ ตอนแรกตั้งใจว่าจะขอแนวทางต่างประเทศของอาจารย์ แต่ว่าอาจารย์ยังไม่ได้คำนวณไว้ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับทำไม่ทันนะครับ ยังเลยครับยัง
อ๋อครับ
ยัง
ครับผมงั้น
ก็น่าจะนั่นนะทำคืนนี้แหละทานข้าวทานอะไรเสร็จก็นั่งทำก็ตอนเช้ามาก็จะมานั่งตัดนั่งอะไรอีกนั่นนะ
ครับครับผม
ก็เป็นสูตรคำนวณ
ครับ ครับ งั้นเดี๋ยวเอาเป็นวันพรุ่งนี้ได้ไหมครับอาจารย์
นั่งตัดนั่งทำ
เดี๋ยวแอดมินโทรหา
อ่าได้ครับ อ่า ตอนเช้าหรือนั่นนะก็ได้ครับนั่นนะเดี๋ยวจะคืนนี้จะนั่งทำไปเรื่อยๆตัด
ครับ
ค่ะ
ไปเรื่อยๆ
ครับ
นั่นนะเอาอ่าเลขอ่าข้ามโขงเนาะ
ครับ ครับอาจารย์
ค่ะ
ครับข้ามโขงอ่าข้ามโขงแต่งวดที่แล้วมันก็เข้าเข้า
ข้ามโขงครับ ครับ
แต่ตอนนี้หนึ่งคือเราไปตัดครับ ถ้าไม่ตัดเนี่ยเข้าทุกวันเลยครับเข้าทุกวันเลย
อ๋อ ต่างประเทศเข้าตลอด
ครับ
เลขลาวเข้าตลอดใช่ไหมครับอาจารย์
เข้าตลอดครับเข้าตลอดแต่ผมไปตัดออกเพราะหนึ่งคือหนึ่งคือเลขเบิ้ลจะตัดทิ้ง
ค่ะ
สองเลขตัวเก่าจะอัดอาจจะตัดทิ้ง สมมติว่ามันออกสามอย่างนี้แล้วก็ตัดสามออกออกแปดอย่างนี้เราก็ตัดแปดออกนั่นแหละ
ครับ
ถ้ามันมาตัวเก่าก็ให้เขาไป
ครับ
ถ้าไม่ออกตัวเก่าก็อันว่าได้กินฮะได้แล้วนั่นแหละเป็นอย่างนั้น
ครับ ครับผม ครับ
นั่นแหละ
อืม
แต่ว่ามันก็หลายตัวแต่ว่าผมวงไว้วงให้วงให้วงตัวเน้นๆไปสามหางสี่หางอย่างนี้วงให้ไป
ครับ ครับผม
ก็ยังไม่พลาดนะนะที่วงไปเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วก็ถูกทั้งอาทิตย์นะ
อืม ครับ ครับ โอ้ ต่างประเทศถูกทั้งอาทิตย์ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับทั้งทั้งอาทิตย์เลยนะ
อื ม ครับครับผม
นั่นแหละ สามวันนะนะอาทิตย์ละสามวันก็ถูกทั้งอาทิตย์
ครับ
อืมค่ะ
FC ก็ขอกันมาเยอะเนาะอาจารย์พอดีแอดมิน
นะครับ ครับ
ใช่
ก็ไม่ค่อยว่างก็เลย ยังไงอยากจะตามให้แอดมินอยากจะขอให้แอดมินอย่างเงี้ยเอ้ยอออกคอย
เอฟ
FC อย่างเงี้ยครับอาจารย์
คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะมาก
ครับ
อืมครับ
บอกว่าขอข้ามโขง
อ๋อครับ
เออครับ
นะคะ
อ๋อข้ามโขงผมก็ ผมจะให้ไปทั้งสูตรเต็มเลยนะแต่ที่นี้ผมจะวงให้วงไปนะวงไป
ค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดว่า เออ ท่านใดอยากจะ เออได้มาจากอาจารย์ไหนอาจารย์ไหนก็มาดูในในในสูตรนี้ ถ้าไม่มีในนี้ก็ไม่ต้องไปเล่น
ครับครับผม
บ่มีในนี้อย่าเอาเนาะค่ะเนาะ
นั่นแหละไม่ต้องไปเล่น ครับ
ครับครับผมก็คือเดี๋ยววันพรุ่งนี้แอดมินจะโทรหาอาจารย์สายๆนะครับผม
นั่นแหละ ครับ ครับได้อยู่ครับได้อยู่
ครับครับแล้วก็แนวทางต่องวดของรัฐบาลไทยเดี๋ยวให้อาจารย์คำนวณก่อนอย่างนี้ได้ไหมครับอาจารย์
ครับ ครับคำนวณครับคำนวณก่อนครับคำนวณก่อนแล้วก็จะมานั่งตัดอีกทีนึงให้เหลือน้อยลงครับ
ครับครับ ครับ ครับ
นั่นแหละจะเจาะเจาะเอา
คลิป ครับครับคลิปนี้ก็มาแสดงความดีใจกับลูกศิษย์ของอาจารย์แล้วก็ FC ทางช่องที่มีโชคมีลาภนะครับ
ครับครับ
ครับผม
นั่นแหละ ลูกศิษย์ลูกหาก็ถูกกันเยอะ แต่ถูกคนละนิดละหน่อยเนาะ
ค่ะ
ครับครับอาจารย์ครับผมโอเคเนาะยังไง
นะ ทั่วทั่วถูกทั่ว
ครับครับอาจารย์
ครับ
ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมโทรหาอาจารย์ใหม่นะครับ
ครับได้ครับได้
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับ
ครับ ครับครับครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ ค่ะท่านผู้ชมอันนี้เป็นหลักฐานเก่านะคะ ทั้ง 63 ทั้ง 65 เลยนะคะโอ้ตรงๆเลยเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ให้ท่านผู้ชมกดรอไว้นะคะพรุ่งนี้มีพิเศษเป็นข้ามโขงให้กับท่านผู้ชมนะคะ ใครที่อยากได้แนวทางนะคะ กดรอ แล้วก็กดติดตามทางช่องแอดมินไว้นะคะ ถ้าไม่กดติดตามก็จะไม่ได้แนวทางนะคะท่านผู้ชมเนาะ มีแนวทางให้ต่องวดพรุ่งนี้มีนัดนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ